สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูดาวก็จะพาเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในเรื่องของการคาดคะเนความยาวนะคะ คาดคะเนความยาวเป็นเมตรและเซนติเมตรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะในหนังสือเรียนนะคะ การคาดคะเนความยาวนะคะ การคาดคะเนคืออะไรนะคะ การคาดคะเนนะคะก็คือการประมาณนะคะ ประมาณในส่วนของความยาวนะคะ สมมติคุณครูประมาณค่านะคะ ความยาวของดินสอนะคะ มองเห็นหรือเปล่า ประมาณค่าความยาวของดินสอนะคะ จากปลายปากกานะคะ ปลายดินสอเนี่ยจนถึงท้ายดินสอนะคะ ตรงนี้นะคะ คุณครูคาดคะเนว่าน่าจะยาวสักประมาณ 10 เซนติเมตรนะคะ นี่ น่าจะยาวสักประมาณ 10 เซนติเมตรนะคะ ก็คือความยาวตรงนี้นะคะ แต่เมื่อนำไปวัดจริงๆแล้วนะคะ วัดได้ 15 เซนติเมตรนะคะ อันนี้ก็คือการคาดคะเนความยาวนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหากันนะคะ การคาดคะเนนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เพราะว่าการคาดคะเนเนี่ยมีไม่เยอะนะคะ ดูในหนังสือเรียนของนักเรียนนะคะ ในหน้าที่ 173 นะคะ หน้าที่ 173 เนี่ย ดูตัวอย่างที่ 8 นะคะ นักเรียน ตัวอย่างที่ 8 เนี่ย เป็นการคาดคะเนความสูงนะคะ ของแจกันนะคะ คาดคะเนความสูงของแจกัน การคาดคะเนนะคะ ก็คือคาดคะเนความสูงของแจกันไว้เนี่ย คุณครูว่าน่าจะสักประมาณนะคะ สักประมาณ 20 เซนติเมตรนะคะ นักเรียนก็เอาไม้บรรทัดไปวัดนะคะ พอนักเรียนเอาไม้บรรทัดไปวัดดูแล้วนะคะ ได้ 35 เซนติเมตรนะคะ มันคาดเคลื่อนไป 15 เซนติเมตรนะคะ อันนี้ก็เป็นการคาดคะเนนะคะ เรากะ เป็นการกะเนาะ คาดคะเนไว้นะคะว่า 20 นะคะ สูงแค่ 20 แต่พอเราวัดจริงๆแล้วเนี่ย ได้ 35 เซนติเมตรนะคะ ก็มีความคาดเคลื่อนไปอยู่ 15 เซนติเมตรนะคะ อันนี้ก็คือการคาดคะเนความสูงนะคะ ตัวอย่างที่ 9 นะคะ เป็นการคาดคะเนความยาวของกระดานดำนะคะ นักเรียนรู้จักกระดานดำเนาะที่คุณครูใช้สอนนะคะ คาดคะเนไว้นะคะ พอเรามองจากสายตานะคะ เรามองจากสายตาเนี่ย เราคิดว่าน่าจะยาวสักประมาณ 2 เมตรนะคะ แต่พอวัดจริงๆแล้วนะคะ เราใช้ตลับเมตรไปวัดจริงๆแล้วเนี่ย วัดได้ 3 เมตรนะคะ ซึ่งมันจาก 2 เมตรที่เราคาดคะเนไว้ใช่ไหมคะ พอวัดจริงแล้วเนี่ยได้ 3 เมตรนะคะ มันคาดเคลื่อนไปเท่าไหร่คะ 1 เมตรนะคะ นักเรียน อันนี้ก็เรียกว่าการคาดคะเนนะคะ ก็คือการที่เรามองด้วยตาเปล่าเนี่ย แล้วเรากะความยาวนะคะ ว่าจะยาวสักเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็คือการคาดคะเนนะคะ แต่ว่าพอไปวัดจริงแล้วเนี่ย มันไม่เป็นอย่างที่เราคิดไว้นะคะ อาจจะคาดเคลื่อนแค่นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในแบบฝึกหัดของเรานะคะ ถ้าเป็นการเรียนปกตินะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนนะคะ ทำการวัดนะคะ สิ่งของต่างๆที่อยู่ใกล้ตัวเรานะคะ หรือว่าอยู่ในชั้นเรียนของเรานี่แหละนะคะ ที่เราสามารถคาดคะเนแล้วก็วัดความยาวได้นะคะ ก็เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์ช่วงนี้นะคะ สถานการณ์โควิดเนี่ยยังระบาดอยู่นะคะ นักเรียนก็ใช้การวัดสิ่งของนะคะ ที่มีอยู่ใกล้ๆตัวนักเรียนนะคะ เป็นการคาดคะเนไปก่อนนะคะ ดูในแบบฝึกหัดหน้าที่ 118 นะคะ หน้า 118 การคาดคะเนความยาวนะคะ เป็นเมตรและเป็นเซนติเมตรนะคะ อันนี้นักเรียนก็สามารถใช้ไม้บรรทัดนักเรียนไปวัดได้นะคะ เนื่องจากว่านะคะ สิ่งที่จะวัดเนี่ยมีเยอะมากเลยนะคะ มีทั้งหมด 10 ข้อนะคะ ก็จะมีความสูงของครูนะคะ ความสูงของครูนะคะ อันนี้นักเรียนก็สามารถคาดคะเนได้นะคะ เดี๋ยวครูจะบอกส่วนสูงของครูจริงๆนะ ความยาวของกระโปรงนะคะ กระโปรงนี่ ถ้าเป็นอยู่ในห้องเรียนของเราเนี่ย คุณครูอาจจะหยิบยกความยาวของกระโปรงของเพื่อนสักคนก็ได้นะคะ แต่นี่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันเนาะ ก็จะข้ามข้อนี้ไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะไฮไลท์ไว้ให้นะคะ ว่าจะให้ทำข้อไหนได้บ้างนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูขอเลือกเลยนะคะ ที่จะให้ทำนะคะ มีข้อที่1นะคะ ข้อที่1 ข้อที่5นะคะ และข้อที่6นะคะ ข้อที่1 ข้อที่5 และข้อที่6นะคะ ทำแค่3ข้อพอนะคะ นักเรียนลองคาดคะเนนะคะ ความสูงของคุณครูมานะคะ ว่าคุณครูเนี่ย จะสูงกี่เซนติเมตรนะคะ นักเรียนลองคาดคะเนมานะคะ และนักเรียนก็ใส่ในช่องของ คาดคะเนนะคะ ลองเขียนมานะคะว่าสูงกี่เซนติเมตรนะคะ เขียนหน่วยของเขาด้วยนะคะ หน่วยของเขาก็คือเซนติเมตรนะคะ ใช้ตัวย่อเนาะ ซมจุดนะคะ ตรงนี้ ลองวัดมานะคะ ต่อไปก็คือ ความสูงของกล่องดินสอนะคะ ความสูงของกล่องดินสอ กล่องดินสอ ที่นักเรียนได้รับแจกไปนะคะ นักเรียนก็ ลองคาดคะเนมานะคะ ว่ากล่องดินสอเนี่ยจะสูง เท่าไหร่นะคะ ความสูงของกล่องดินสอนะคะ สูงสักกี่เซนติเมตรนะคะ อันนี้หน่วยของเขาคือเซนติเมตรนะคะ ความยาวของกระดาษ A4 นะคะ เซนติเมตรเหมือนกันนะคะ ลองมัดและเขียนมานะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ คุณครูจะ เขียนในส่วนของส่วนที่วัดจริงนะคะ ว่าวัดได้เท่าไหร่ เดี๋ยวคุณครูจะเขียนให้นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนไปหาความคาดเคลื่อนนะคะ ว่าคาดเคลื่อนไปเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้นักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนถ่ายรูปแล้วส่งเข้ามาในไลน์ให้คุณครูด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเช็คดูนะคะ ว่านักเรียนเขียนจริงหรือเปล่านะคะ เขียนมาได้เท่าไหร่นะคะ ในส่วนของการคาดคะเนนะคะ เราก็จะทำแค่3ข้อพอเนาะ เป็นสิ่งของที่นักเรียนมีนะคะ เป็นสิ่งของที่นักเรียนมีอยู่แล้วนะคะ ความสูงของกล่องดินสอนะคะ ก็ลองหาดูนะคะ ความยาวของกระดาษ A4 นะคะ คิดว่าที่บ้านของนักเรียนนะคะ น่าจะมีกระดาษ A4 นะคะ ก็ลองหาดูนะคะ แล้วก็ความสูงของคุณครูนะคะ อันนี้ให้นักเรียนได้ทายดูนะคะ ก็เขียนมานะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณครูจะพา มาเขียนส่วนที่วัดจริงนะคะ นักเรียนก็ทำมาให้ครบนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ พอไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนได้ไปลองทำมานะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย